สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านทุกคนนะคะ แกงหน่อไม้นะคะ ทำกับข้าวเรียบร้อยนะจ๊ะ ก็มาเก็บผักนะคะ เดี๋ยวจะกลับบ้านนะคะ ก่อนกลับบ้านเก็บผักก่อน เก็บผักก่อนนะจ๊ะ อ้าว ปลา เสียงปลาออกนะคะ เสียงปลาออก เสียงนกร้องนะคะ ใครได้ยินเสียงนกกระปูดไหมนะคะ เสียงนกกระปูดร้อง โอ้ย นานี่นะ ทำไวมากเลยนะคะ เสียงนกกระปูดนะคะ เสียงนกกระปูดร้อง เห็นไหม เห็นไหม เสียงนกกระปูด ปูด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 นะคะ นกกระปูดมันร้องนะจ๊ะ นะคะ เสียงนกกระปูดร้อง เสียงนกกระปูดร้องนะ ฟังดีๆ นะ ฟังเสียงนกกระปูดนะจ๊ะ เสียงนกกระปูดร้องนะคะ นั่น ปุ๊ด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 นะคะ ได้ยินไหม ได้ยินไหม ย่างเข้าเดือนหก ฝนก็ตกลงมา ใช่ไหม <laughs> ร้องไม่จบอีกแล้ว จะร้องไม่จบนะคะ เสียงนกกระปูดยางหมดเลยนะ เสียงนกกระปูดมันร้องนะคะ เดี๋ยวรอน้ำนะคะ ตักน้ำนะคะ น้ำยังมาไม่ทัน <laughs> ตักน้ำ ตักน้ำ น้ำมาไม่ทันนะคะ ตักน้ำนะคะ นั่นนะคะ เสียงกบเสียงเขียดนะคะ ร้องนะคะ เสียงกบเสียงเขียดร้องนะคะ ไปดูนะคะเนาะ นี่นะคะ ท้องฟ้าสวยงามมากนะคะ ฟังเสียงกบเสียงเขียดร้องนะคะ ธรรมชาตินะคะ ธรรมชาติไม่เคยทำร้ายใครนะคะเนาะ ธรรมชาติสวยงามมากนะคะ นี่นะคะเนาะ ท้องไร่ท้องนานะคะ บ่อปลานะคะ ข้างบนนะคะ ลูกอะเอาซื้อปลาอะไรนะมาปล่อยนะคะ <laughs> อันนี้นะคะ มีถึงปลาชะโดนั่นนะ ตอนหลังมานะคะ อันซื้อมาปล่อยมันจะกินปลาตัวอื่น โอ้โห ปลาออก ปลาออกนะคะ หอยด้วย หอยด้วยนะ โน่น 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 เอ้า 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 โน่นนะคะ โอ้โห ปลาออกเยอะเลยนะ ต้องหายอมาเนาะ เอายอมาตก เอ้า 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 ขึ้นมาตรงนี้เหรอปลา ขึ้นมา ขึ้นมา ขึ้นมาตรงนี้ น้ำมาตรงนี้ เขาก็ขึ้นตรงนี้ ต้องหายอมาตกเนาะ เดี๋ยวหายอมาตกก่อน เดี๋ยวไอ้หอมจะหายอมาตกก่อน ไปซื้อยอที่ไหนเนาะ ไปหาซื้อเนาะ ต้องไปถามก่อน ไปขอซื้อของเขาก่อน มาตกปลาเนาะ นี่ เห็นไหม ปลาออกนะคะ มันขึ้นมาที่น้ำนี่ เห็นไหม เห็นไหม น่าจะเป็นปลาตัวโตนะ โอ้โห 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 ปลาตัวโตไหม นู่น นู่นนะ ดูเลยนะคะ โอ้โห ปลา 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 นะคะเนาะ โน่นนะคะ เดี๋ยวซื้อยอก่อนนะคะ โน่น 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 ออกเยอะเลยนะ นะคะ ตกปลาสนุกนะ นี่นะคะ ตกปลา ตกปลา นี่เห็นไหม นั่น เสียงอะไรกระโดดขึ้นมาทางนี้เหรอ เสียงอะไร กระโดดมาเหรอ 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 เสียงปลานะ วันนั้นมันมาตัวใหญ่ๆ กระโดดขึ้นมานี่ โน่น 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 น้ำลงปลามันก็มา เดี๋ยวต้องหาจำมายกเนาะ โน่นนะคะ ปลา มันกระโดดนะคะ โน่นนะจ๊ะ นี่นะคะ ปลา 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 นะคะ นี่นะคะ สวัสดีค่ะ เอฟซี สวัสดีนะจ๊ะ นี่นะคะ เรามาดูปลานะคะ ในน้ำมีปลา ในนามีข้าวนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเรา